1บวกลบ1เท่ากับ0อ้าวแล้วลบ1บวก2ลบ3เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย
ใจเย็นๆ มาทางนี้สิ เรามีตัวช่วย
จริงเหรอ
เข้าไปฝึกอบรมครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคนิคการเรียนการสอน ก็ได้นำสื่อใกล้ตัว เช่นลูกอมเม็ดสีฟ้า เราก็จะแทนด้วย 1 ลูกอมเม็ดสีแดงแทนด้วยลบ1ซึ่ง1บวกลบ1เนี่ยเท่ากับ0เราก็จะเรียกคู่นี้ว่า ZERO PAIR ค่ะ นักเรียนก็จะให้ความสนใจในเรื่องของการเรียนการสอน แล้วก็สนุกสนานสำหรับการเรียนมากขึ้นค่ะ
กิจกรรม ZERO PAIR นะคะทำให้ได้ลงมือปฏิบัติจริงทำให้รู้จักเรื่องการบวกจำนวนเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็สนุกสนานมากด้วยค่ะ
การนำกิจกรรมนี้มาใช้ในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เรื่องระบบจำนวนเต็ม จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น และสนุกสนานอีกด้วยค่ะ